สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีตอนเช้าเด้อ สุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็นั่งพากันนั่งกินกาแฟอยู่จ้ะพี่น้องอยู่หลังบ้าน กินกาแฟอยู่หลังบ้าน อันกาแฟดำเด้พี่น้องเบิ่งกาแฟดำ อันนี้อันต้นไม้อันนี้นี่ว่าอันว่าแต่มันสิเป็นต้นหอมแหมพี่น้องนี่แหมคือต้นหอมนี่ล่ะแต่ว่าก็กินได้อยู่เด้จ้า What What is it name Babe? What is it name?
Uh, grass onion.
เนาะโอ้อยู่ในต้นนั่นหอต้นหอมอยู่จ้ะว่าแม่นบ่แม่นแม่นอยู่ มื้อนี้อากาศหนาวอยู่เด้อจ้ามื้อนี้โอ้บักเขือเทศกำลังอั่นเป็นดอก
Well,
Yes, have flower soon. โอ้บักเขือเทศบักเขือเคียบ้านเฮาแม่พี่น้องนี่กำลังกันเป็นดอกจ้านี่นี่ดอกกำลังขึ้นจ้ะอันนี้ผักสะระแหน่โอ้อยากกินขนมจีนพี่น้องเอ้ยอยากกินขนมจีนสิไปหาสิพาพ่อใหญ่ไปเบิ่งตลาดอยู่มื้อนี้สิมีบ่ขนมจีน เห็นผักสะระแหน่แล้วอยากกินขนมจีนบ้านเฮาเนาะพี่น้องคือสิแซ่บมื้อนี้สิพากันนั่นว่าสิพากันไปขี่อันจักรยานเล่นพี่น้องบัดนี้อั่นพ่อใหญ่เลยว่ามันหนาวเทิงอั่นคือฝนสิตกนี่ล่ะจ้าอืมนี่จักรยานเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เต็นท์มันก็สิได้ม้างพ่อใหญ่เลยว่ามื้ออื่นเด้อจ้านี่มื้ออื่นจั่งสิได้ม้างลงม้างลงไว้ถ้าจัดอั่นปาร์ตีอีกอั่นสองอาทิตย์ว่าซั้นจั่งสิเฮ็ดปาร์ตีใหม่อื้อดอกไม้อืม <coughs> ฝนตกยังคืนพี่น้องเอ้ยตกคักตกแน่ฝนก็ได้เปียกเบิดตอนนี้ก็ประมาณแปดโมงเช้าเด้อจ้าอยู่เมืองนอกนี่แปดโมงเช้าตอนนี้เบิ่งพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะฝนจะว่ารถอั่นพ่อใหญ่เปียกเบิดเอาโลดพี่น้องละเบิ่งเออเปียกเบิดเลยทั้งสองคันเลยเบิ่งแหน่พุ่นน่ะ รถเปียกเบิ่งสิซูมให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิ่ง พุ่นน่ะฝนพี่น้อง เอ้ย พอดีมื้อนี้ก็สิได้เก็บเหล้าเก็บหลายๆอย่าง เข้าไปไว้ <coughs> อยู่ในห้องเก็บของนะจ้าพี่น้อง มันจั่งสิบ่ได้เบิ่งรก อืม อันซุมนี้ก็โคมนะจ้าเป็นโคมอันโคมไฟเฮานี่เนาะ เป็นเทียนเอาเทียนใส่ข้างในแก้วนี่ล่ะเฮาก็จุดยามมื้อคืนเนาะงามๆพี่น้องนี่แบบนี้ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อเดี๋ยวสิอั่นมาถ่ายคลิปต่อไปพี่น้องเบิ่งเนาะ บัดอันสิออกไปซื้อของพุ่นละจ้าพี่น้อง จั่งสิถ่ายพี่น้องเบิ่งว่าบ้านเขาเจ้าเป็นจั่งใดเนาะร้านค้า เขาขายอิหยังแหน่จั่งซี้แหมพี่น้อง ว่าอันสิคือตลาดบ้านเราบ่พ่อใหญ่ว่าสิพาไปตลาดว่าซั้น ก็สิอั่นถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์เด้อจ้า ขอบคุณ การอันติดตามเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจกันเด้อจ้าพี่น้อง ที่บ่ถิ่มบ่ปากันเนาะ สำหรับคลิปนี้อั่นก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อขอให้พี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า